ก็มิ่งแบบมึงเนี่ยน่าฮักที่สุดแล้ว
สวัสดีครับ ผมตี๋ธนพลนะครับผมรับบทเป็นแซ้ปนะครับ ก็คือเป็นเด็กแว้นประจำหมู่บ้านของเฮานี่ครับผม
อ่ะปรบมือครับอ่ะตี๋เอาเชิญเลยเพื่อน
ครับผม
<laughs> ถ้าบทเป็นแซบ
ครับรับบทเป็นแซ้ปครับผม
อ่า character เป็นไงฮะ
ก็ character ก็จะเป็นคนที่แบบว่ากวนๆอย่าโผงผางอู้จาแบบว่าลุยๆอะนะครับผม
ครับ
ถ้าเป็นคนกรุงเทพเปิ้นฮ้องว่าเด็กแว้น
อ๋อเด็กแว้นก็คือเด็กแซบอะเนาะบ้านเฮานะเนาะอืมขี่รถมอไซค์เนาะอืม
อ่าเด็กแว้นก็คือแซบแสบซ่าที่ แม่นคือแสบซ่าที่สุดในหมู่บ้านละมันมีใครแสบเต้าเฮาละอีกครับ
ครับ อืม
โอ้โห
แล้วส่วนตัวแล้วเฮาแซบก็ ชีวิตประจำวันเฮาอะ
บ่แสบเลยครับ
เป็นคนเรียบร้อยกะ
<laughs> คนเพื่อนๆอาจจะบ่เชื่อนะฮะแต่ว่าที่แท้ผมก็เป็นคนเรียบร้อยครับผมไม่ได้แสบซ่าแต่ใดแต่ว่าในเรื่องก็ถือว่าพลิกบทบาทเนี่ยพลิกบทบาทการแสดงครับผมเพราะว่าแฟนคลับของผมเนี่ยก็หันผมเนิบๆจ้าๆเป็นคนเชียงใหม่เนี่ยก็ปัจจัยแบบว่าผงผางอี้ล่ำเหลือ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
ก็มาพอเรื่องนี้เนี่ยก็บอกเลยว่า คนละคนกันนะครับผม
แต่ผม confirm เลยว่าคนเชียงใหม่หน้าตาดี
โอ้แม่นกะครับ คนเชียงใหม่
นี่เดี๋ยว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 ไอ้กับคนเชียงใหม่พอพูดไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้ทุกคนก้มดูมือถือเลยครับจากตอนแรกดูทุกคนก้มดูมือถืออย่างนี้เลยนะฮะ
คนเหนือเฮาตึงหน้าตาดี
เอออ่าฮะ
<laughs>
แล้วมาอันนี้เดี๋ยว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 ตีก่อนตีก่อนใจเย็นเพื่อน
ครับ
แล้วเออเล่นกับน้ำตาลเนี่ยเป็นไงไปเจอเขาเป็นเรื่องแรกเลยปะ
โอ้เจอเรื่องแรกเลยครับก็
เออรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเข้ากับพี่น้ำตาล
ครับ
เพราะว่าเราก็
ครับ
เฮาถึงเอ่อมีแต่เมืองเดียวไทยเนาะ <laughs> ก็คือว่าเฮาก็
ครับ
เอ่อหันพี่น้ำตาลอยู่ในวงการเนี่ยเมินแล้วเนี่ยก็โอ้ตื่นเต้นขนาดได้ว่ามาเจอกับนักแสดงมืออาชีพเนาะแล้วเฮากับนักแสดงใหม่ตัวอ่ะเฮามองว่าเฮาจะเนี่ยได้หรือเปล่าหรือว่าเกรงไหมอะไรเงี้ยแต่พี่น้ำตาลเป็นคนที่
ครับ ครับ ฮะ ครับ
friendly มากๆครับแล้วก็ ทำให้น้องแบบผ่อนคลาย relax ทำให้เราทำงานได้ง่ายครับผม
แม่มันก่อกวนชาวบ้านชอบกวนแว้นไปวันวัน
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน อาการน่าเป็นห่วง
สู้ที่เอสโอวุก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 ก็มาดิก็มาดิวุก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 ก็มาดิวุกวุกเว้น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 วุกวุกเว้น